What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะครับเราจะมารีวิวรองเท้า Sean Wotherspoon Atmos ASICS Gel Lyte สาม นะครับผมวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะฮะ มาพร้อมกับแขกรับเชิญ
ครับ
ที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อเขา แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อเจครับอืมที่ส่งคลิปให้เอ้ยส่งรองเท้าให้พี่เคอร์รีวิวหลายๆรอบอะครับ
เออก็คือคนนี้แหละ ที่หลายคนบอกว่าน้องเจคือใครวะ
ใช่ใช่
นี่แหละฮะ หน้าตาของน้องเขา
ในที่สุดก็ได้ออก
ในที่สุดก็มาออกรายการกันนะครับวันนี้น้องเจก็ได้เอารองเท้ามาอีกคู่หนึ่ง
ใช่ครับ
ที่อันนี้คู่ใหม่ล่าสุดเลยป่ะที่ได้มา
ใช่ครับล่าสุดเลยครับเพิ่งออกเมื่อไม่นานนี้เอง
ใช่ก็คือตัวนี้แหละที่พูดไป ASICS Gel Lyte สาม เริ่มรีวิวกันเลยไหม
ครับเริ่มรีวิวเลยก่อนครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเก็บกล่องกันนะฮะ กด subscribe ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดโต๊ะใหม่นะ มา ก่อนที่จะไปดูที่ตัวรองเท้าเรามาคุยกันเรื่องกล่องของมันก่อน น้องเจบอกว่ากล่องเนี้ยมันพิเศษมาก
ใช่ครับ
คือมันสามารถไปทำอะไรต่อนะ
เออเอาไปปลูกต้นไม้ได้ต่อครับเขาออกแบบมาอย่างนั้น
อ่ะฮะ อ๋อ คือมันจะมีรอยปะรอยตัดตรงนี้
ใช่พี่
แล้วเราก็เอาดินใส่
ใช่ครับ
แล้วปลูกต้นไม้ขึ้นมาอย่างนี้
ได้ได้ปลูกแบบต้นไม่ใหญ่มากครับต้นเล็กๆอะไรอย่างนี้
เออต้นแบบในบ้านอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
ในกล่องของมันก็จะมีเขียนว่ามันเป็น celebrating สามสิบ ปีของรุ่นนี้
ใช่ครับ
Gel Lyte สามเนี่ยวางจำหน่ายครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับเขาเป็น original ของเขาเป็นรองเท้าวิ่งนะ คือมันเป็นรองเท้าวิ่งเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ทุกคนต้อง imagine ให้ออกนะครับผมอ่าในในข้างในก็จะมีของแถมอ่าชื่อ
เป็นป้าย
ป้าย แล้วก็มีพวกอ่า swoosh ไม่ใช่ swoosh ดิเขาเรียกอะไรนะเจ เป็นแถบโลโก้ของมันข้างๆเออข้างในก็มีประมาณนี้นะ
อืมแถบโลโก้ของ ASICS
กล่องเก็บไป เรามาพูดถึงเรื่องรองเท้ากัน
ครับพี่
เจเจจะถือคู่ไหน
ผมซื้อข้างนี้ดีกว่าผมชอบฟูซิลนี้
อ่า โอเค งั้นพี่ก็ต้องเขาเลือกไปแล้วเนาะเราก็เลือกไม่ได้ ถือคนละข้างอย่างนี้แล้วกันมา เรามาเริ่มกันที่ วันจำหน่ายของมันคือวันไหนครับเจ
วันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ
ก็สิบกรกฎาคมที่เพิ่งผ่านมานี่เอง
ใช่ครับ
โอเค แล้วเจได้มา เออราคาป้ายของมันเท่าไหร่นะ
ห้าพันเก้าครับ
ห้าพันเก้าร้อยบาท ถ้าดูวัสดุอย่างนี้ก็คุ้มค่านะ
ใช่มันคุ้มเกินราคามาก
ก็ราคาจริงๆนะฮะ story อย่างที่บอกนะครับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เขาเป็นรองเท้าวิ่งแบบนี้ ก็ดีไซน์ก็ไม่ได้เปลี่ยนมาก แล้วก็ครบรอบ สามสิบ ปีของรุ่นนี้ แล้วก็ ยี่สิบ ปีของ Atmos ใช่ไหมเจบอก
ใช่ครับครบรอบ
เขาเลยเขาเลยมาทำด้วยกัน
ใช่
อืม เออว่ะเป็น เป็นแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าพอดีเลย พอดีกันเลย แล้วก็มาแบบว่ามาทำร่วมกัน
ใช่
แล้วก็คนดีไซเนอร์ของมันคือใครนะ
Sean Wotherspoon ครับ
โห Sean Wotherspoon
คนดังคนดัง
คนดัง เออ นั่นแหละ มาเรามาเริ่มดูกันที่ colorway ของมันแล้วกัน อ่ะเจของ
ก็ข้างนี้อ่าอันนี้ข้างขวานะครับ
อ่ะข้างขวา เอางง อ่ะ ข้างขวา
เอ้ย
ก็คือสองข้างเนี้ยมันดีไซน์ไม่เหมือนกันเลย
<laughs> คนละสีเลย
อ่ะ
สองข้างไม่เหมือนกัน
ใช่ เป็น blocking สีแบบโคตรมั่ว mismatch กันหมดเลย
อืม
อ่ะ ให้ให้เจพูดข้างของเจก่อน
ครับ ข้างขวานะครับมันก็จะเริ่มมาจากสีส้มก่อน
บริเวณ toe box
ใช่ครับ
อือฮึ
ต่อมาก็จะไล่มาเป็นบริเวณ ตรงกลางๆจะเป็นแบบสีออกฟ้าฟ้าฟ้า
ฟ้าฟ้าน้ำเงินนมอ่า
อืมน้ำเงิน ข้างหลังจะเป็นออกเป็นฟ้าออกเขียวๆครามๆหน่อย
เป็นมิ้นท์ปะสีแบบเป็นมิ้นท์อ่าสีมิ้นท์
สีมินสีมินใช่สีมินแล้วก็จะมี swoosh มันเปลี่ยนได้แต่คือเขาข้างนี้ก็เป็นสีเหลือง
อ๋อ
ไม่ใช่ swoosh ดิออกมาเป็นโลเป็นโลคือโลโก้ข้างนี้ก็เป็นสีเหลือง
<laughs> อ่าโลโก้จริงๆมันคือคล้ายๆ Onitsuka Tiger
ใช่ครับ
อืมอันนี้คือติดติดมาสีเหลืองเลยเหรอ
เป็น มันติดอยู่แล้วตอนแรก
โอเคได้อ้าว upper จบยัง
แล้วก็ upper จบแล้ว
อ่ะตาตาข้างของพี่ จริงๆข้างข้างของข้างของเจอ่ะมันคือข้างที่เป็น inspiration มาจาก แอล เอ California Summer
ใช่ครับ California Summer
ส่วนข้างนี้เป็นโตเกียว
ใช่ครับ
ก็คือ represent เหมือนบ้านเมืองของเขาตึกมันเยอะตอนกลางคืนมีแสงมีสีอะไรประมาณเนี้ยฮะของเฮ้ยของพี่ก็จะเป็น ตรง toe box ข้างหน้าเนี้ยสีม่วงม่วงอ่อนม่วงเข้มอ่ะทุกคนเห็นนะม่วงอ่อนม่วงเข้มต่อมาตรงกลางสีอะไรวะเนี่ยเขียวปะเขียวเข้มแบบมากๆเลยเนาะ
ใช่ครับ
เออสีเขียวมากๆเลยบริเวณตรงกลางรองเท้านะครับโอเคแล้วก็ได้โลโก้ ASICS สีแดงนี่เขาติดมาสีนี้
ใช่ครับติดมาสีนี้เลย
โอเคส่วนด้านหลังก็จะเป็นน้ำตาลเข้มๆเหมือนกันส่วนเอ้ยเราลืมพูดตรงนี้สีของลิ้นของเจจะเป็นออกเป็นสีเทาๆ
มิ้นสีมิ้นสีมิ้น
เออ ใช่แล้วก็ของพี่จะเป็นเขียวแบบเขียวแบบเขียวแบบไม่ไม่สดใสมาก
เขียวมันหม่นเขียวมันหม่น
<laughs> เขียวโทเขียวเทาเขียวหม่นโอเค
อืมข้างนี้ก็เป็นแบบสีที่แบบบ้านเมืองของชอนนะครับเขาก็ได้ inspiration มาจากตรงนั้น
อ๋อแล้วข้างนี้ก็น่าจะเป็นของ Atmos Doji
ใช่ครับ
อ๋อสีเออเออเข้าใจเข้าใจได้ต่อมาที่เราจะไปพูดถึงก็คือเอาเอาด้านนี้ล่ะตีนตุ๊กแก
กินตุ๊กแก
ไอตัวโลโก้ Onitsuka Tiger หรือ ASICS เนี่ย
มันสำ
มันมีกี่สีแกะได้ด้วย
มันแกะได้มันถ้ารวมแบบคู่ที่ติดมาแล้วทั้งหมดอ่ะมีห้าสีครับ
อ่ะก็คือหนึ่งสีแดง
สีแดง
สองสีเหลือง
เหลือง
นี่น้ำเงิน
น้ำเงิน เขียว
แล้วก็ดำ
ครับ
มันเปลี่ยนได้ห้าสี
ใช่
อ่ะลองเปลี่ยนให้ทุกคนดูไหม
อ่าผมเปลี่ยน
เดี๋ยวพี่ขอลองเปลี่ยนหนึ่งข้างของพี่เอาสีอะไรดีวะ มันเปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
เดี๋ยวก่อนดิแปลกไงวะอ๋อจะดูแลสองขีดอยู่ด้านบนแบบนี้เจอย่างนี้ เออประมาณนี้มันเปลี่ยนได้มีทั้งหมดห้า
อืม
ห้าสีห้าคู่ข้างหลังแล้วกันเจ ข้างหลังเนี่ยมันบริเวณข้างหลังมันจะมีตัวหนังสือเยอะหน่อย
ใช่ครับ
ข้างบนจะมี ASICS Gel
ใช่ ASICS แล้วก็เจล
Gel ตรงนี้ แล้วก็นี่ด้านข้างตรงนี้ Gel Lyte สาม
จะบอกชื่อรุ่นรองเท้า
โอเคแล้วตัวนี้มันปักแบบพิเศษนะมันไม่ได้ปักแบบมันไม่ได้ปักแบบสีเดียวนะมันปักแบบมันซ้อนกันได้สามสีอ่ะ
ใช่ครับใช่
เออมันก็เลยดูแบบเหมือนลายตานิดนึงสวยมากโอเคแล้วก็ข้างหลังเนี้ยจะมีเป็น heel counter นะ heel cup เล็กๆแล้วกันของเจจะเป็นสีเหลือง
สีเหลืองใช่ครับ
ของพี่จะเป็นสีแดงนะครับมันก็ support ไม่ให้เท้าเราแบบว่าออกไปด้านหลังนะครับ
มันแล้วมีลูกเล่นของตรงนี้ครับว่าเวลาแกะออกมาจะมีคำอยู่ข้างในแต่ต้องต้องลอกมันมากรีดออกมาต้องใช้คัตใช้คัตเตอร์กรีดออกมาหรือใช้กรรไกรก็ได้ครับ
กรีดออกมาเลยเหรอ คัตเตอร์เลยเหรอ ของข้างในของข้างนี้จะเป็น Sean เหรอ
เรื่องนี้จำไม่ได้อะ
จำไม่ได้ใช่ไหมแต่ข้างในอ่ะมันมีคำของมันอยู่
จำไม่ได้ มันมีมันมีคำอยู่
ต่อมาเราจะพูดถึงเรื่องของลิ้นแล้วกันคู่นี้เทคโนโลยีลิ้นมันมันเจ๋งมากนะให้ให้นึกภาพสามสิบปีที่แล้วอ่ะเจสามสิบปีที่แล้วอ่ะเราปกติเราจะเจอลิ้นรองเท้าที่มันเป็นแผ่นขึ้นมาใช่ไหมแต่เนี้ยเขาเรียกว่าเป็น
ใช่ครับใช่
split split tongue ก็คือลิ้นมันแยกแบบนี้ ข้อดีของมันคือพอเราใส่รองเท้าเข้าไปใช่ไหมแล้วพอเราผูกเชือกรองเท้าแน่นๆน่ะไอ้ลิ้นสองข้างมันจะมันจะโอบรับเท้าเรามันจะทำให้มันล็อกล็อกเท้าเราได้ดีขึ้นก็อันนี้ก็คืออย่างที่บอกเป็นรองเท้าวิ่งสมัยก่อนนะครับคือแบบดีไซน์สามสิบปีแล้วคือมันคิดได้ไงวะเนี่ยเจ๋งมากอ่ะมาต่อกันที่เชือกสำรองนะครับเชือกที่ให้มาเนี่ยคือเขาจะให้เป็นเชือกกลมสีขาวมาส่วนตัวแถบเนี่ยจะแบบว่ามี
อืม สีขาว
detail นิดนึงก็คือจะเป็นเชือกที่มีด้ายสีเทากับสีชมพูตรงปลายเชือกเขาจะให้เป็นแบบว่าเหมือนสีเงินเงินปะ
สีเงินใช่ครับเหมือนคู่สีขาว
เจ๋งวะอ่ะเจมันมี detail อะไรที่เราตกหล่นไปบ้างนะ
เมื่อกี้มี detail ตรงนี้เป็นแบบเป็นเหมือนโลโก้ของ ASICS ครับตรงนี้
อ๋อข้างพี่ก็มี
ใช่ครับมีใช่ครับแล้วก็มีตรงนี้จะบอกว่าเป็น
ตรงนี้นะ
แอล เอ อยู่ตรงนี้
ตรงลิ้น
ใช่ครับผม
ของพี่จะเป็นโตเกียว
ใช่
ที วาย โอตรงลิ้น
อันนี้เป็นแอล เอ
เอออ่ะเรามาพูดถึง insole แล้วกัน
Insole
ของเราสองคนจะไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันครับ
อ่ะเดี๋ยวขอดูกันว่าของใครจะเป็นยังไงปึ๊บอ่ะของพี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่พูดของพี่ก่อน
อ่า
ข้างของพี่ไอ้คู่มืดๆเนี้ย มันก็จะเป็น ASICS Atmos เป็นภาพแบบลื่นๆสีม่วงอย่างนี้สวยมากอืมของเจเป็นยังไง
ของผมก็จะเป็นข้างนี้เป็นออกแนว summer summer ก็เป็นสีส้มครับแล้วก็จะไล่สีออกมาจากตรงนี้มาสีส้ม
เฮ้ย เออว่าเจ๋งเจ๋งเจ๋งแล้วนี่ก็เป็น ASICS แล้วก็
นี่
โลโก้ของ Sean
ใช่เป็นโลโก้ Sean
อ่าโอเค
สัญลักษณ์ของ Sean
อ่ะเก็บถ้าเกิดตกหล่นตรงไหนต้องขออภัยนะเรามาต่อกันที่ midsole ครับ midsole ของมันก็จะเป็นโฟมสีขาวปกติเลยบีบได้นุ่มๆนะอย่างนี้เลยนุ่มๆแล้วก็มีตรงนี้มีเขียนคำว่า
ใช่
ASICS ไว้
มีทั้งสองข้างเลยข้างนี้ก็มีเหมือนกัน
yes ประมาณนี้ midsole มาดูบริเวณ outsole ฮะมาสองข้างจะเหมือนกันไหมให้ดูเปิดให้โชว์ให้กล้องดู
สองข้างก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันข้างของพี่จะเป็นหน้าเท้าจะเป็นสีม่วงส้นเท้าจะเป็นสีแบบดำๆเทาๆนะ
อันนี้ก็หน้าเท้าเป็นสีน้ำตาล
อืม
ข้างอันนี้เป็นก็เป็นสีม่วง
สีม่วงอ่ากลาง
แบบม่วงอ่อน
อ่าม่วงอ่อนแต่กลางเท้าของเราเหมือนกันสีขาว
ใช่เป็นสีขาว
ASICS ตรงนี้ดีไซน์ค่อนข้างจะ โอ จี ค่อนข้างจะ โอ จี เก่าๆเลยไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรมากคู่นี้เออเอออ่ะอันนี้อะไรอะเจ
อันนี้ก็มีลูกเล่นอีกเพิ่มอีกอันหนึ่ง
อ่ะพูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่แกะออกมาให้ดู
เป็นลูกเล่นที่สามารถเอามาแปะเพิ่มตรงนี้ได้
อ่ะเดี๋ยวเราลองแปะกันให้คนละอันมันมีอะไรบ้างอ่ะ
จะเป็นของมันจะมีป้ายยี่ห้อของ Atmos แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของ Sean
โอ้โหโคตรเล็กเลยเดี๋ยวจะต้องเจาะอ่ะเอาช้อนไปแล้วกันมันจะน่าจะเข้ากันแปะได้ตรงแปะตรงไหนก็ได้เหรอ
อ่าของ Sean ใช่ตรงไหนก็ได้แบบกัดนี้ตรงนี้ก็ติดตรงแบบนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ติดแล้วหรือว่าเปลี่ยน
อ๋อ
มาแปะตรง นี้ก็ได้
อ๋อของพี่อาจจะแปะตรงนี้ก็ได้แบบประมาณนี้ปะ
ใช่ครับ
อ๋อ ลองดูดิลองครีเอทีฟดิ
เราสามารถ
หรือไม่แปะหรือไม่แปะเลยก็ได้ปะ
ไม่แปะเลยแล้วก็เอาอันนี้มาแปะเองเนี่ยแค่นี้ก็ได้แล้ว
เออว่ะเออก็ได้อีก feel หนึ่งเจ๋งเจ๋งรองเท้าคู่นี้มีคนเขาเคยทำอย่างนี้ด้วยนะที่เขาเอาแบบยังไงนะ
เอาทุกสีเลย
อืมอย่างนี้หรอหนีปะประมาณนี้ปะ
ใช่ประมาณนั้น
อืมอะไรประมาณนี้ปะสองสี่เออเออเจ๋งเจ๋งคู่นี้ก็ค่อนข้างจะ
ใช่
customize ด้วยตัวเองได้เพราะว่ามีไอไอตีนตุ๊กแกโลโก้
ใช่
ASICS มาให้เยอะมากนะครับอืมประมาณนี้รีวิวรองเท้าวันนี้นะครับเดี๋ยวเจจะไปใส่
ใช่
on feet ให้ดูปะ
ครับเดี๋ยวใส่ออฟฟิศให้ดูครับ
โอเคนะ งั้นเดี๋ยวทุกคนไปดู on feet ของคู่ Sean Wotherspoon Atmos Gel Lyte สาม ได้เลยนะครับ หลังจากที่เรา on feet กันแล้วทุกคนคิดเห็นยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นต้องถามเจก่อนครับเรื่อง sizing ของคู่นี้เนี่ยมันใส่แบบลดไซส์เพิ่มไซส์หรือตรงไซส์ได้
อ๋อ คือคู่ไซส์ของคู่เนี้ย มันต้องใส่เพิ่มครับเพิ่มไซส์ ศูนย์จุดห้า ถึงหนึ่ง
ศูนย์จุดห้า ถึงหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าตรงบริเวณรองเท้าเนี่ยมันอัดนวมไม่แน่นถ้าเราใส่ตรงอ่ะมันจะแน่นไปครับ
อ๋อ
เพื่อความสบายก็บวกอย่างน้อยคือไงต้องบวกไป ศูนย์จุดห้า ถึงหนึ่ง
โอเคงั้นโอเคงั้นทุกคนได้ข้อมูลแล้วนะครับผมก็บวก
เพื่อความสบาย
ศูนย์จุดห้า ถึงหนึ่งไซส์สำหรับรองเท้าคู่นี้นะ
ครับ
Gel-Lyte สาม ส่วนราคา resale ตอนนี้มันเป็นไงบ้างฮะเจลองเล่าประสบการณ์สิ
ช่วงนี้มันจะไม่เหมือนกับตลาดที่ของ Nike
อืม
Nike คือไซส์แบบไซส์เล็กจะแพง
อ่ะ
ไซส์ใหญ่ก็จะแบบถูกแต่
ถูกหน่อย
อันนี้ไม่ได้ตรงข้ามกันไซส์เล็กถูกแต่ไซส์ใหญ่แพง
ก็คือยิ่งใหญ่ยิ่งแพง
ยิ่งใหญ่ยิ่งแพง
อืมแล้วตอนแล้วตอนนี้ราคามันอยู่ประมาณเท่าไหร่เจลองลองพูดแบบ
หายากด้วย rate ประมาณ
rate ประมาณเท่าไหร่หมื่นยัง
ประมาณหมื่นประมาณ
หมื่นบวกลบได้ปะ
หมื่นบวกลบครับ
โอเค
ถ้าไซส์ใหญ่ก็จะหมื่นห้า หมื่นห้าได้
ไซส์ใหญ่หมื่นห้าได้เลยใช่ไหม
หมื่นห้าได้เลย
โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับข้อมูลทั้งไซส์แล้วก็เรื่องของราคา resale นะสำหรับวันนี้เราสองคนก็หมดหน้าที่แล้ว
ครับ
เดี๋ยวเรากับเจก็ต้องไปกันก่อนนะฮะก็ทุกคนนะฮะถ้าเกิดอยากดูคลิปรีวิวรองเท้าต่อนะครับก็กด subscribe ติดตามช่องของผมไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมเปิดแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งมาให้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนลากันไปก่อน
ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย